มากครึ่งทางแล้วครึ่งครึ่งทาง
แล้วก็แพทแล้วไง
อืม
เขาเรียกว่าแพทตกแต่แพทแพทกับแพทนี่มันต้องมีแบบ quit challenging กับไม่ quit challenging นะงงอย่างเงี้ยเน็ก
เน็กเน็ก
อืมก็ก็แล้วแต่แรงค์อะแล้วแต่ระดับอะ
เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขึ้นว่า quit เลยเน็กเน็ก
เน็ก เน็กเน็ก
ขอแบบ with S บ้างไหม
ไม่ไม่น่า
มีคาตานะม่วง
ขอกลางนะ
珍しいものを見つけたわ。
โอ้มีรองม่วงด้วย
ดูของเยอะตามไป
โอ้ เอาเอาเอาอะไรไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟ้าขอฟ้าขอฟ้า
เอา อะไรก็ได้มาสักอัน อ่าโอเค
ประตูจะมาแล้วเนอะมาเอาเร็วหน่อยก็ดี
กำลังไป
โหแหลกชิบหาย
โอ้กระตุกกึกกักเลยอะ
珍しいものを見つけたわ。
อืม
ไม่มีแก๊ปเก็บแก๊ปเลยโดด
มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตามหลังหนูมา
ไหนวะเดินลงมาหาแล้วไม่เห็นเลย
เมื่อกี้มันตามหลังหนูมา ระวังพี่นุกอยู่ข้างบน
ไม่ให้พี่ว่ามันตกใจหนูอะไรเลยวิ่งหนีหนูไปเลย
หนูก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่เห็นคนเลย
แม่งวิ่งกลับไปแล้วมั้ง มันก็คงอารมณ์เดียวกันนั่นแหละแบบเฮ้ยค้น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 อะไรเงี้ย ตรงนี้โดนเก็บไปหมดแล้ว
ไม่มีอ่ะ อยู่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 มาแล้วเดี๋ยวนี้หน้าถ้ำ
私の視線に注目して。
โอ้โห อ๋อ
ちょっと待ちなさい。
หลังมาเลยคนหนึ่ง
まだまだこれからよ。
เฮ้ย อันนี้อะไรอะบั๊กเหรอ
ว้าวมีเกณฑ์ม่วงกันหนึ่ง
敵が頭を抱で逃げるわね。
ต้องมีแล้วมีแล้ว เอ๊ะ
มันเกิดตรงข้างล่างอะพี่มันขยายช่องก่อนมีเงิน
อืมได้ไม่มีเงิน เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ดูพี่แบงค์ด้วยเอ้ยดูพี่นกด้วย
ถ้ามันมาอีกทีก็สู้อ่ะเพราะว่าเรามี ulti ได้เปรียบผมปา ulti ไว้หนีไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
อืม อืมได้
อืม
อืมไปฝากไปละลุยได้เลย นินจานินจาเดนินจานินจา เกิดเปล่า
แหลกๆอ่ะ ไปตีระฆังนะ นี่ไง
มีของ โอเคหนีแล้วพี่ไปเลยตาม อยู่ในบ้านนี้
โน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 
เพราะผม
โอ้
โอ้โอ้ มันล่าให้ตายก่อนได้ไหม
ตายแล้วตายแล้ว
まだリキャスト
ถอยไปล่าถอยไป reset
อืม
ไป reset
เอ้ย โอ้
ทางนี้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  ไปเลยไปล่าเร็ว
まだリキャスト中よ。
เดี๋ยว อ๋อ
万物を照らす。
อ๋อ เมื่อกี้นึกว่าพี่แบงค์เนี่ยเนี่ยหันมา
ใช่
席は
อืม
คุณจะว้าร์ปกับใครก็ได้แต่คุณจะว้าร์ปกับตัววาร์ปด้วยกันไม่ได้
悪くないわね。
ตาข่อยไวใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ
พี่
อืม
รู้ได้ไงเนี่ย
ก็ผมมองมองที่คลื่นวาร์ปอะพี่เวลาลงมันจะมีคลื่นวาร์ปจากอากาศลงมาผมหันมาแล้วเห็นคลื่นวาร์ปมาลงตรงนี้พอดีก็เลยเอา
อ๋อ
โอ้
ขอขอขออาวุธที่เป็นม่วงหรือว่าม่วงสีนะมีป่ะมีใคร
เนี่ย
มีลองสอดเอาว่ะ
มีใครถือม่วง
มันชัดไงเมื่อกี้
ไม่ไม่ มาเอามาวางไว้เฉยขอถือเฉยแป๊บเดียว
เฮ้ยคนมาคนมาคนมาพี่คนมา
周りに敵がいるわね。
นี่ไง
โอ้ยมาปีนนี่แหละ
まだリキャスト中よ。
โอ้
ขอรีแป๊บนึง
ผมถอยผมพาถอยเลย
เอ้ยเอาเฮียแล้ว เอ้า โอ้ เรา
พี่นุ๊กยื้ออย่างเดียวพี่ไม่ต้องไม่ต้องเอาผมเอาไปแล้วออกรวมรวมรวมพี่นุ๊กรวมรวมเอาออกออก
ไอเราก็นึกว่าเห็นพี่แบงค์สู้อยู่
意外と早かったわね。
ไม่ใช่ มันมาระวัง
面白くなってきたわ。
reset ก่อน reset เลือดก่อน ทำไมวะเห็นพี่สู้อยู่พี่ไม่ได้สู้พี่บอกพี่พาไปพาวาร์ปออกกันเหนียวถอยดีกว่าพี่ไม่มี
อ่า
ulti ถอยข้ามไปฝั่งนู้นเลย
หนูมาแล้วมาแล้ว
ถอยข้ามมาฝั่งนี้เอาไม่ถอย
まだテキスト中よ。
เวลาหนูถอยช้ามากเลยรู้ป่ะ พี่จะตาย
よく行きなさい。
โอ้
銀の神の怖さを面白がいいわ。
เกิด
อืม
ตาย
ไม่ไม่ผมเกิดมาแล้วดิถอยเลยดีกว่าถอยเลยถอยเลยถอยไปก่อน เบลล่าอย่ากินยาอยู่ที่เดิมรอบหน้าถอยก็คือถอยข้ามฝั่งมาก่อน
はあまり好きじゃないな。
อืมอืมอืม
พี่นุ๊กกับพี่ออกมาไกลแล้ว ไม่ได้ของเลยเอ้ย ยืนซอยยาอร่อยเลย ชุบเกิดมาชุบไม่ทัน แม่งผมเบื่อทหารจริงเลยแม่งแบบถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ทหารนะตายไปแล้วนะตรงนั้นที่ผมตีอยู่
อืม
มีกองทองอยู่ข้างๆนี่นะ
อืม
ちょっと失敗したわね。
โอ้ได้แล้วนั่นชักฉัน เอ๊ะได้อยู่ กลับไปตรงศพเราอ่ะมันน่าจะมีของอยู่เพราะมันก็มีเกาะเว้ยมันน่าจะเอาเกาะไปไม่หมดหรอก อาจจะมีเกาะฟ้าอะไรให้เล่นหน่อยอะไรเงี้ย แต่เรารออันตินิดนึงเผื่อฉุกเฉินเดี๋ยวผมพาออกให้ คนอยู่ข้างหน้าวะพี่
注意しろ。敵がまだ近くにいる。
อันติมีสองคนแล้วใช่ป่ะ
มี
ใช่
น่าจะได้อยู่แหละผมว่า ข้างหน้าเห็นป่ะเอาตัวนี้ก่อน
もう占いで見えてるんだよ。友よ、立ち止まってくれ。やっと技をお披露目できる。
โอ้
เคาน์เตอร์
何の
ตัวไหนพี่นุ๊ก
遅いわね。
ตัวโตก็ได้
出かける前に占うべきだったよ。
ฟาร์ม
さっきは危なかったわね。
ลบกันสิพี่ลบลบลบ
หลบมาแล้วนะหลบมาแล้วเอ้ยเชียเอ้ยยังโดนอีก
まだまだこれからよ。飛びすぎるわね。
ตายแล้ว
reset เลือดรีเลือดรีเลือดรีเลือดไม่เป็นไรวงอยู่ใกล้รีเลือดก่อนพี่นุ๊กมาเปลี่ยนเกาะก่อนพี่
まだまだこれからよ。
เออเชคเกอร์แหละนายมีเกสสอดด้วย พี่นุ๊กเปลี่ยนเกาะยังอ่ะ ไม่มีเกาะเหรอ
เปลี่ยนแล้ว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 
まだまだこれからよ。
ไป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 
อืมไปเข้าวง
まだまだこれからよ。
ปะเก้งละอ่าพี่นุ๊กมีเงินไอ้ยเบลล่ามีเงินหนูไปซื้อของก่อนเลยตรงนี้ขยายช่องให้เลยเรียบร้อย
อืม
ここがいいな。
จะได้ไม่เสี่ยงเข้าไปเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้ให้พี่ยืนตรงนี้ให้
ここがいいな。
อ่ะใครเอาเงินมั่ง
เอา
ก็เดี๋ยวขอสองพันขยาย
ได้ได้ได้
ผ่านช่องเนี่ย
ขยายหมดละ ยันหมดแล้ว
まだまだこれからよ。
ตะกี้เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์ว่าหนูเคาน์เตอร์วะเหมือนพี่จะเคาน์เตอร์เปล่าวะพี่เคาน์เตอร์
พี่เคาน์เตอร์พี่พี่
แบบว่าหยิบนันชักแล้วส่งพลังเคาน์เตอร์ได้รัวๆไม่ค่อยเล่น
วงไกลอ่ะ
อืมไม่ต้องรีบพี่เราเอาแรงพี่ค่อยๆเล่น
ได้ไม่แต่วงมันไกลไง
ถ้าวิ่งไปตอนนี้มันมีโอกาสสวนไงเราค่อยๆกระดึบกระดึบไปเดี๋ยวเนี่ยค่อยๆฟาร์ม
ここがいいな。
เมื่อกี้นี้ถึงกับคว้านำชักขึ้นมาเลยทีเดียว
เอ่อเดี๋ยวผมปัก ulti ไว้ก่อนนะเอาไว้หนีเผื่อฉุกเฉิน คือมีบทเรียนแล้วพี่ว่าการเดินไปไหนก็ตามต้องปัก ulti ไว้ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็คือสมมติว่าตอนนี้เวลาเดินใช่ไหมผมก็จะปัก ulti ไว้เลยมีอะไรขึ้นมาก็ ulti ออก ulti ออกได้เลย ถ้าเดินเดินเดินให้พี่นุ๊กเป็นหัวขบวนพี่พี่เลือกเลยพี่จะเดินทางไหนผมจะเดินตามพี่อย่างเดียวแล้วจะไม่เดินแยก
暗闇は満ちた。
เพราะพี่ยังไงพี่พี่พี่ต้องเป็นพี่ต้องเป็นคนแรกที่เข้าไปเปิดผมจะเดินตามละ
見とけよ。
มันเลยไอ้ที่ ที่จะฟาร์มเมื่อกี้มาแล้ว
ได้หมดพี่พี่ที่เหลือพี่ปักเลยนำไปเลยผมไปไปตรงนั้นก็ได้พี่
ここがいいな。
แต่ผมก็มันจะเสี่ยงนิดนึงยี่สิบสามตี้ไอคนที่ฆ่าเรามันชื่อมิงตันแคเรียยูนิเต้ kill leader มีสองคนห้าตัวไม่เท่าไหร่
แต่เขามีสองคนแต่เขายังอุตส่าห์ไป kill leader นะ
ตรงนี้มีคนหนึ่งฟรี
すべてが
มาช่วย
早く手を
破壊されるのを
หน่อย
貸してくれ。
とくと見よ。
เดี๋ยว
มันตัวมันมันฟรีอยู่พี่ อ๋อ
天の神の声が面白い。まだ受付中よ。
ไปโทษว่ะ
สตันหน่อย
出かける前に占うべきだったな。
มันน่าจะไปห้องน้ำวิ่งมาเจอพอดี I'm sorry
หนูว่ามันหลุด
ไม่มันก็อาจจะเป็นพี่ตีก็ได้
回復する。ありがとう。
อุ้ยนั่นชักอีกแล้ว spear zap เลกเกอร์ stop step เออคือคือมาถึงอ่ะมันมันยืนไม่หลบเลยพี่มันยืนแบบ
いいわね。
うん。
เกาะม่วง
あなたには必要ね。悪くないわ。
วงมาแล้วพี่ไป
ここがいいな。
ไปแล้วเป็นล่าเบลล่าวงแรงแล้ว
อืม
นี่ขนาดแบบว่าคุยอยู่คุยยังคุยอยู่เลยนะว่าเดี๋ยวพี่นุ๊กเป็นหัวขบวนนะเราผมจะวิ่งตามพี่แล้วเจอเหยื่อวิ่งไปทีก่อน
さっきは危なかったわね。
เออแล้วก็วิ่งก่อนเลย
แล้วไม่คือตอนแรกอะมันยืนอยู่คนเดียวเราไม่เห็นเพื่อนมันเพื่อนมันนั่งหลบอยู่กลางเต้าหินคือประมาณว่าถ้าผมเข้าไปตีตัวนั้นอะมันก็จะตีผมไงแล้วผมไม่เห็นเนี่ยมันโดนวางกับดักอะ
ここがいいな。
ไปหานุกพี่นุกแลกกรอกกับผมก่อนนะจะได้แบบเหนียวเหนียวหน่อย
เออใส่เดี๋ยว
ได้ผมมันปล่อยยันอัดไปนู่นแล้วกันพี่
悪い。もう一回占うわ。
มีหมื่นสองแล้วเบลล่าไปสุ่มรูนเด็ดๆออกมาให้ใช้หน่อยดิ
อืมได้
โอ้
อยากสุ่มก่อนว่า
ได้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 ช่วงนี้ก็เก็บแต่
อืม
bounty rune ถ้ามี
珍しいものを見つけたわ。
อุ้ยฮาสกิป
อะไรโอ้โหโอ้โห rune มีดกูเห็น rune มีดแต่ว่า
มีแจ็คเกอร์นอตด้วย
悪くないわね。
ไม่มีแต่กูไม่มีมีด
เออไม่มีเหมือนกัน
มีมีดไหมพี่ตรงนั้นสีฟ้าก็ยังดีพี่
หาอยู่
แล้วคอยมี Earthshaker แต่
ไม่มีว่ะ
ต้องหาไปหา dagger กันพี่ใส่ไปก่อนแล้วกันแม่งเอ้ยถึงเวลาที่อยากได้ rune มีดเสือกไม่มีมีดให้ใช้มีดขาวก็ยังดีเอ๊ะกดแก๊ป
อืม เบลล่าเบลล่าเบลล่า
หนูเอง
珍しいものを見つけたわ。
ไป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 นี่ไปนี่กล่องนี้
あっちの風水は悪くないかな。
ไอ้นี่ support man ulti มีสองคนค่อยเล่นผมปัก ulti ไว้ตรงนี้ให้ก่อน
อืม
ต้องอย่าลืมปัก ulti อย่าลืมปัก ulti มีดไอโอ้ dagger นี่ไงไอ dagger แต่ผมขาวก็ยังดีกว่าวะอ่ะเอา
อืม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 
คือแบบว่าแม่งเป็น rune ที่แบบเคาน์เตอร์ยากอะพี่นึกว่าเคาน์เตอร์ยาก
ใช่
มันประสิทธิภาพดีกว่า มีไหม
มีเฟรมบิงเกอร์ด้วย
มีมีดไหม นี่ไงมีดฟ้า
อืม
天地をひっくり返すとこ見とけよ。
เฟรมบิงเกอร์ไปได้ไหมเก็บเฟรมบิงเกอร์ไปแล้ว
พี่นุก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 นั่งตรงนี้พี่แอบตรงนี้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 
ว่า
เนี่ยตรงนี้แหละเดี๋ยวมันมาเก็บของแล้วเราก็ซกเขาซอยมาเลยพี่
เราจะโดนก่อนหรือเปล่าไม่งั้นก็เข้าคุ้ม
เดี๋ยวเราเข้า
そこへ向かうわよ。
นี้ไหม
ไม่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 ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันต้องมาเอาของแล้วเราก็กระซวกมันเลย
あっちの風水は悪くないかな。
เบลล่ากระโดดใบใบสามคนอ่ะปั๊บแล้วก็
โอ้คง
มาเลยคน
อย่าอย่าวาดฝันเยอะอย่าวาดฝันเยอะ
เมื่อกี้มันก็ใบใบตอนลงไปตีตัวนั้นโดนกระแทกกันมาหน้าสั่นเลย
終わりなき大厄災が来るだろう。
เพราะวงตรงนี้ขอบวงเดี๋ยวต้องเข้าตรงนี้พี่ตรงที่ผมปิงไว้นะ
悪い。
ไม่หนู
เข้า
もう一回占うわ。
ใบ้นะ เมื่อกี้
ไม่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 ติดไม่ติดเอ๊ะพี่เปิด Twitch ไลฟ์ไปยังวะเปิดแล้วโอเค
นั่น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 กระโดดมาแล้ว
周りに敵がいる。
รอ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 
น่ะกระโดดมาแล้วเห็นว่า
苦痛に満ちた顔で震えおののけ。
เวลาไปก่อนเราเลยเอาพี่นุก
まだリキスト中よ。
立ち止まってて。
食らいすぎないじゃない。よく来なさい。まだリキスト中よ。
ตายหมดยัง
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเสื้อทองเสื้อทอง
備えあれば憂いなしね。
มันดูทำไมชีวิตมันดูราบรื่นผิดปกติวะ
ลืมเกิน
<laughs> ว่า
โอ้นี่ก็มีรูน
ไม่
悪くないわね。
มีดอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
回復する。
ไม่อันเดียวก็พอแล้วน้อง ไม่เดียวชีวิตจบสิ้นเลยพี่นึกภาพออกวะ
อืม
ไปเร็วไปเร็ว โอ้ไม่มีหอกดีๆเลยเหรอ
ไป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 
วงมา
ดูวงที่ผมปิงไว้ให้เห็นไหมฮะ
อ่า
ไม่ไม่หักพกหอกม่วงมาบ้างเลยเหรอวะ
ชีวิตดีๆเห็นไหมคนที่การเรียนคนแรกก็เป็นคนที่เก่งที่สุด <laughs> ตอนนี้มันคงนั่งกำบัดไปแล้วพี่เลย
อืม
F ไม่ได้ ulti ไม่ได้อะไรไม่ได้เลยแต่ทรายเติมช้าทรายต้อง ulti ให้แล้วตะเกีย ทรายทรายต้อง ulti มาขัดไฟให้นะแต่ทรายไม่ไม่ไม่เข้ามา
อาจจะไม่มีก็ได้
ulti ให้ เราเข้าก่อนเดี๋ยว
เขาอาจจะไม่มีเอาตีก็ได้มีระฆังอยู่ข้างหน้าอยากอุ้ยวิ่งชนกำแพง
สิบเอ็ดคน ไหน
อืม
ระฆังอยู่ไหนวะ
<laughs> นู่นระฆังอยู่นู่น เดี๋ยวตีให้ก็ได้
ท็อปสิบ นี่ไงคนหนึ่งเอาเลยคนเดียวคนเดียวคนเดียวเห็นป่ะบนต้นไม้
สอง
สอง
วะเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันหนีเอาเลย
ว้ายไม่ทัน
เนี่ย
โอ้ย ถ้านอกวงไม่ต้องตามนะพี่
ไป
ไปไม่ต้องตามมันหนีไปแล้วใช่ไหม
เรากลับวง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 
อืม
ตามไม่ทันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กล้าวิ่งเร็วเพราะว่าพี่นุกเมื่อกี้แก็บวืดใช่ไหม
ถ้าถ้าสองสาม
占いだと
ใช่
ตรงนี้แล้วกัน
こっちに行くべきだ。
ใช่
โฮ position ไว้ก่อน
สิบคนสามสามเก้า เอ้ยงั้นก็ต้องมีสามสามสองสองดิเพราะเมื่อกี้สอง
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเราเล่นในบ้านเนี้ยพี่ เล่นเนี่ยเข้าในบ้านนี้ก็ได้พี่ นี่นี่ตรงนี้ดีกว่า
ฉันอยากเล่น
พุ่มเนี้ยพุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้ พุ่มนี้ได้พุ่มนี้ได้อยู่ในวงพุ่มผมอยู่ในวงในวง ก็เหมือนเดิมคือเบลล่าจะเป็นให้คนให้สัญญาณคือว่าฟึบแล้วเราก็ลุยเลยพี่
อืม
暗闇は満ちた。
เห็นไหมหนูเราวาดฝันไว้ว่าเราจะทำได้เบลล่าเห็นปะสบายเลยเนี่ยเดี๋ยวเบลล่า F ปุ๊บใช่เราก็คาม <laughs> เราที่แล้ว
เออ
เก่งแค่ไหนการโดนใบคือจุดจบ เอ๊ะผมอยู่ในวงปะผมอยู่
ก็ไม่แน่หรอกนะโดนใบบางคนก็ยังไม่โดนจุดจบเลย
มันไม่ได้หรอกเนี่ยมันโดนขาวก่อนแล้วมันโดนชะงักแล้วก็โดนรูนมีดต่อไม่มีทางรอด สู้ไปก่อนเลยนะไม่รีบแล้วกด J ดู Kill Leader Party อ้าวตีเราอะพี่
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
โอ้ไม่นะ
เหมือนมีเสียงคนขยับตลอดเวลาเลยพี่ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นอะลำโพงไม่ดี
เอ๊ะ มันอยู่ในวงปะวะมันไม่อยู่ในวงนะต้องเข้าไปอีกนิดนึง
ไม่น่าอืมต้องขยับ
แต่รอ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 นิดนึงก็ได้พี่เดี๋ยวจะไปเอาของทอง เพราะว่าผมว่าตอนนี้คนก็ไม่ค่อยอยากสู้กันหรอก
อืมสิบแล้วอะ
คือสู้ตอนนี้มีโอกาสโดนเปิดเปิดต่อแน่นอนอะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอันติไปแล้วไปโซนพื้นที่ตรงนั้นไม่ไม่มีไม่มีที่กำบัง
ここがいいな。
ในเนี้ยในบ้านเนี้ยปลอดภัยพี่ในบ้านเนี้ยในวงเห็นปะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรงนั้นก็ได้พี่
อืม
มันอยู่ในบ้านมันในวงนี่เดี๋ยวผมปักอันติในบ้านนี้เดี๋ยวผมจะปักอันติในบ้านแล้วเข้าไปลุยกันได้เลยนะแล้วมีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะจะวับกลับมาคือมันจะอยู่ตรงนี้ของ
อืม
あっちの風水は悪くないかな。
บ้านเห็นปะกด เอ็ม ดูหน่อยเนี่ยมันจะอยู่ในในบ้านตรงนี้เห็นปะ
อืมอื
เออนะเดี๋ยวผมปักให้
ม สิบคนไม่มีใครกระดิก ใดๆทั้งสิ้น
อืมพี่ คน
ที่ไหน
อืม
ได้ยินเสียงแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยขยับตัวมาแล้วอะ
คาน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  เล่นตรงนี้แล้วกัน
แต่เราต้องกระโดดข้ามมันดิ
เดี๋ยวผมปักอันติก่อนพี่แป๊บนึงนะ ตรงนี้ปักตรงนี้
อ๋อ
เสื้อหนูเด่นมากเลยอะพี่ <laughs> ไม่เหมาะกับการพรางตัวสุด
มันสู้กันอยู่นะปลาน้ำแล้วพี่
注意しろ。
เออ
ปล่อยปล่อยมันสู้ไป
敵がまだ近くにいる。
อืมเขายิงแบบสแวมกัน
天地をひっくり返すとこ見とけよ。
ๆโอ
วงต่อไปมันอยู่ไหนวะ
้มีปืนไฟด้วยพี่
วงต่อไปอยู่นี่
あっちの風水は悪くないかな。
มีปืนไฟด้วย
อยู่ด้านนี้ ยังไม่มีคนตายเลยพี่สู้กันตั้งนาน
อืม
ตายซะเถอะ
โหสัตว์รัสเซียแน่นอน
นั่นนั่นพี่พี่เห็นที่ผมทำแปะไว้ก่อนปะเดี๋ยวเราต้องไปอยู่นั้นพี่เห็นยักษ์ไหมมันมีแปลงยักษ์
อืม
เดี๋ยวหมดหมดแล้วก็ได้เวลา it's time over
อืมยังยื้อกันได้นานมากเลยอ่ะ
มันไม่ใครตายจริงๆเหรอเนี่ยฮัลโหลตีนั่นน่ะ
อืม
暗闇は満ちた。
ไปเข้าวงกันเถอะ
อืม
มีบ o ลตี้ด้วยพี่เดี๋ยวผมเก็บให้ ไอ้ตรงไหนวะตรงนี้ไม่มีที่หลบเลยนะพี่
คน
เอาเลยพี่นี่บนหลังคาเนี่ยเอา
友よ、
เนี่ยพี่
立ち止まってくれ。
ついてこれるかしら。
ใบไปล่ะ
ちょっと待ちなさい。
すべてが破壊されるのをとくと
แปดคน
อืม
見よ。
ผม cancel ulti ก่อนนะพี่ถ้าถ้ามาเล่นในบ้านจะง่ายกว่าหรือข้างนอกดีกว่านอกบ้านน่าจะดีกว่าไหมสำหรับพี่
อืม
หนูว่า
อยู่นั้น
แต่ผมปา
ในบ้านหนูไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ผมไม่ผมปาตีหลบเลยในบ้านแล้วจะมีเวลาเวลาเวลาฮิวแล้วกันนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่ถึงอะ
敵発見。
เดี๋ยวรอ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  เข้าเลยพี่ เข้าเข้าเลยพี่โยโตโยโต ulti ได้ ulti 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 ลุก เวลา
เฮ้ย
ไม่โดนในนั่นว่ะแม่งเฉียดไปนิดนึงว่ะ
หนูเสียเอาตีไปแล้วนะ
ทำไมไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนไอ้นี่
โอ้
วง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 ้ระวังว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 งแรงวงแรง
โอ ตาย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 หนูตายหนูตายโทษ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 โดนปืนไฟเข้าไป
ว่าพี่ยังไม่โดนไอ้นั่นว่ะ ไม่โดนไอ้วาด้า
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
เอามาด้วยเหรอ
มา
มามา
あら、来るのが遅いんじゃない？回復する。
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โซสแลดว่ะ
必要なリスクは私のものね。
ไง บอกแล้ววันนี้อย่างนิ่งครับ เห็นไหม save ได้ทั้งสองคนด้วยรอบนี้
สุดยอดไปเลย
วางแผนล่วงหน้าไว้เรียบร้อย
ชนะได้ไงยังงงๆอยู่เลยเนี่ย
อ้าวเล่นง่ายๆไงเล่นเล่นแบบเข้าเข้าเข้าเป็นกลุ่มอะเล่นดีๆแต่เมื่อกี้นิดนึงพี่นุก ulti ไม่โดนวาด้าเลย ulti ขัดเบลล่าไปใช่ปะ
ใช่
ไม่โดนวาดาแม่ง
ไม่โดนวาลด้า
เบี่ยงไปขวานิดนึงเอง
แล้วคือเบลล่าเสีย ulti เพราะวาด้าถูกปะ
ใช่ใช่คือหนูเห็นพี่นุกเอาน้ำขึ้นแล้วไงหนูก็เลยปล่อยเอาตีไปกลายว่าโดนวาลด้าสวนกลับมา
ใช่ อืม เออแม่งไม่โดนมันขาดมันนิดนึง
เดียวนิดเดียวแต่ก็แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรวะทำลายทำลาย combo มันได้แล้วพี่นุกจับไปแบบแช่แช่วงอ่ะ
อืมเท่มากเลยลูกพี่
โอ้โห สี่สิบแต้ม นายไม่รู้เหรอว่าเรามีสิ่งนั้นเมื่อกี้แบบนอกวงคือนรกมากเลยพี่แบบโอ้โหแรงชิบหาย
โคตรเจ็บอะ
ผมนี่วิ่งหนีเข้าวงแบบสุดชีวิตตัดคลิปก่อนเอ๊ะแชมป์ วันก่อนเล่นแทบตายโวยวายทั้งเกมแม่งไม่ได้อะไรวันนี้เล่นง่ายๆไม่ค่อยเล่น